สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเยลลี่ในเซเว่นกันครับ ซึ่งผมก็จะชวนทุกคนมาสำรวจกันนะครับว่ามีเยลลี่อะไรน่าสนใจบ้าง สำหรับผมน่าจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าปกติไม่ทานขนม แต่ว่าเพิ่งเข้าวงการขนมได้ไม่นานครับสำหรับผมถ้าผ่านโซนนี้ยืนอยู่นานมาก เพราะว่ามีของน่าสนใจเยอะแยะเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเลือกเยลลี่ที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็เอาไปเปิดถุงที่บ้านกันนะครับ มาถึงบ้านกันแล้วนะครับ เราก็ได้เยลลี่มาเยอะมากเลยครับทุกคน เอาเป็นว่าเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง แรกครับทุกคนเป็น Fruity Twist ครับ ซึ่งเขามีหลายสีมาก ซึ่งอันแรกเป็นรสผลไม้นะครับ ซึ่งมี สี่ รสชาติเลยครับ อันที่ สอง เป็นแบบขนมหวานนะครับ ซึ่งมีรสชาติครีมโซดาสละบลูเบอร์รี่หรือว่าส้มนะครับ ส่วนซองสีน้ำเงินมาในธีมสปาเกตตี้ครับ แต่เขาใช้ชื่อว่าสปาเกตโต้ก็มี สี่ รสชาติเหมือนกันครับ มีรสสตรอเบอรี่ เลมอน แอปเปิลและบลูเบอร์รี่ครับ ทั้ง สาม แบบก็จะมาในรูปแบบเส้นแบบนี้เลยนะครับทุกคน ต่อมานะครับเป็นเยลลี่จูปาจุบครับ ซึ่งก็มี สอง แบบนะครับทุกคน เป็นสีรุ้งแล้วก็เป็นแบบหลอดครับ ซึ่งเป็น Cell Bite กับ Cell Tube ครับ ด้านในก็จะเป็นเยลลี่สีรุ้งแล้วก็เป็นแบบหลอดหลากสีครับ ซึ่งก็จะเคลือบด้วยเกล็ดๆออกรสชาติเปรี้ยวนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเยลลี่ที่เป็นรูปทรงตัวต่อครับ มาเริ่มที่อันแรกกันเลยครับ ก็จะเป็น gummy block นะครับทุกคน ซึ่งเขาก็มาในรูปแบบของเลโก้นะครับ สีสันของเขาขอบอกเลยว่าสวยมาก อันต่อมาเป็นเยลลี่ที่มาในรูปแบบของจิ๊กซอว์ครับ ซึ่งก็สามารถต่อเป็นรูปต่างๆ ได้ตามใจเราเลยนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นรูปจิ๊กซอว์ที่เป็นรสชาติผลไม้มีหลากสีแบบนี้เลยครับ ต่อมาครับเป็น bubble gummy ครับเขาก็มาในรูปแบบเป็นเม็ดใสๆแบบนี้นะครับทุกคนเหมือน bubble จิ๋วเลยครับ ที่ซองเขาบอกว่าเอาไปใส่ขนมได้ครับ ดูไปดูมาก็เหมือนเป็นเยลลี่ที่ใส่ในเครปหรือว่าน้ำแข็งใสเลยนะครับทุกคนแค่เม็ดเล็กกว่าครับ มาดูอันต่อมากันเลยดีกว่า ชิ้นแรกนะครับเป็น Big Burger Cola ครับ ต่อมาเป็น Big Waffle Sandwich ครับ แล้วก็เป็น Twin Burger ครับ ซึ่งเป็นเบอร์เกอร์แฝดนะทุกคน อันจิ๋วมากเลยครับ ถัดมาเป็นกลุ่มของเยลลี่ถาดครับทุกคน มาดูกันเลยดีกว่าครับ ถาดแรกเป็นผลไม้รวมครับทุกคน ซึ่งด้านในก็จะมีหลายอย่างมากเลยครับ มีทั้งองุ่นส้มมะนาวพีชครับ ถาดต่อมาเป็น gummy พิซซ่าครับ ก็เป็นขนาดกลางๆนะครับทุกคนที่เขาจะแบ่งมาทั้งหมด หก ชิ้นครับ น่ารักมากเลยครับ และถาดที่ สาม ครับเป็นไอซ์โคลาครับ เป็นไอซ์โคลาเขาก็เลยมาเป็นขวดเลยครับทุกคน มีทั้งหมด ห้า ชิ้นครับ อันถัดมาสวยมากเลยครับทุกคน แบบแรกนะครับเป็น Ocean Gummy ครับ ซึ่งเป็นปลาสีส้ม สีฟ้าและสีเหลืองครับ และตัว gummy เขาแต่งสีออกมาได้เหมือนในการ์ตูนมากเลยครับทุกคนสวยมาก แบบต่อมาเป็นซูชิ gummy ครับ ซึ่งสวยไม่แพ้กันเลย ยิ่งเป็นหน้าซูชิโอโทโร่หรือว่ามากุโร่นะครับ สีเขาแดงสะใจมากเลยครับ แต่ดูไปดูมาแอบน่ากินกว่าของจริงอีกนะครับดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อมาเป็นเยลลี่ของทอรี่ครับ มาเริ่มที่แบบแรกเป็นหนอนหลากสีแบบนี้เลยครับทุกคน ต่อมาเป็นทอรี่ไดโนเล็กซ์ with a Salt Bite ครับ เป็น gummy รูปไดโนเสาร์หลากสี แล้วมีคุกเกล็ดแบบนี้แสดงว่าต้องมีรสชาติเปรี้ยวแน่นอนเลยครับ และทอรี่ gummy ซองที่ สาม เป็นรวมผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับ แต่ยังไงแล้วคืออยากจะบอกว่าแพ็กเกจเขาสวยทุกอันเลยครับ ต่อมาเป็น gummy เฟรนช์ฟรายครับ แบบแรกเป็น gummy fries นะครับ ซึ่งมาในแพ็กเกจจิ๋วน่ารักมากเลยครับ เนื้อเยลลี่เขาเคี้ยวง่ายมีความกรุบกรับมากเลยครับ ส่วนตัวผมคิดว่ารสชาติเหมือนสับปะรดเลยครับทุกคน แบบต่อมาเป็น Dippy Fries ครับ คล้ายๆแบบแรกนะครับ แต่มาในรูปแบบของถาดที่มีซอสมาให้ด้วยครับ กินไปกินมาเขาก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ มีความกรุบแล้วก็เข้ากับซอสมากเลยครับทุกคน อันต่อมาเป็นปีโป้ gummy ครับ รูปทรงเขาเหมือนปีโป้ที่โดนตัดเอาแต่ส่วนหางมามากเลยครับ ส่วนเนื้อสัมผัสเขาก็เหมือนปีโป้เลยครับ แค่เนื้อเขาจะแน่นกว่านิดนึงครับ และอันต่อไปถึงคิวของเยลลี่ยักษ์ครับ ซึ่งแบบแรกเป็นเมกาพิซซ่าครับ แล้วคือถาดใหญ่มากครับทุกคน มีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับ ซึ่งชิ้นใหญ่ขนาดนี้เราดูรายละเอียดได้สะใจมากเลยครับ อันต่อมาครับเป็นจัมโบ้เบอร์เกอร์ครับ ซึ่งเราดูบิ๊กเบอร์เกอร์ไปแล้วนี่คือชิดซ้ายนะครับทุกคน อันนี้คืออันใหญ่มาก ด้านในก็เป็นพวกเยลลี่ผักแฮมชีสครับ และในแพ็กเกจเขาหั่นแบ่งมาเป็น ห้า ชิ้นครับ รายละเอียดดีมากเลยทุกคน และต่อมาเป็น gummy breakfast ครับทุกคน ใช่ครับเขาเป็นเยลลี่รวมชุดอาหารเช้าครับ ด้านในก็มีเยลลี่หลายแบบเลยนะครับทุกคน เขาก็แบ่งมาเป็นซองให้แบบนี้เลยครับ พอลองชิมดูแล้วผมแอบเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเขาอร่อยมาก แต่ละชิ้นเขาก็มี texture ที่แตกต่างกันไปนะครับทุกคน บางแบบสอดไส้ช็อกโกแลตและบางแบบ texture เขาก็แอบเหมือนช็อกโกแลตจริงๆด้วยนะครับทุกคน และราคาเขาดีมากเลยครับ ชุดนี้แค่ สามสิบห้า บาท แต่คือว่าคุ้มมากครับ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้มาในถุงครับ และนี่ก็คือเยลลี่ทั้งหมดนะครับทุกคนที่เรารีวิวไปวันนี้ และผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบละเอียดสามารถดูได้ที่วิดีโอ short เลยนะครับ ในนั้นผมจะรีวิวแยกเป็นอย่างแบบละเอียดไว้นะครับสำหรับเยลลี่ที่ผมเอามารีวิวในวันนี้ก็คิดว่าแปลกสำหรับผมนะครับ ไว้ถ้าเกิดว่าผมเจอเยลลี่น่าสนใจจะมาทำ อี พี สอง ให้ทุกคนดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน